สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมพันธุ์พลุแตกครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดยพฤกษ์เรียลเอสเตทความสำราญเริ่มที่บ้านความรำคาญเริ่มที่เมียนะครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดยครีมหน้าขาวแบบเกาหลีตราจูออน ใช้ได้ใช้ดีใช้หลายทีมะเร็งถามหาครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดยโลงศพตาดาวประดับหลับสบายไม่อยากตื่น จนคนอื่นนั้นอยากหลับตามนะครับ ต้องขอขอบพระคุณครับ ผู้สนับสนุนรายการตอนนี้มีมาหลายรายมากนะครับ แป้งจากฝรั่งเศสครับ ดินสอพองมองดูซีเออนะครับ สวยนะถ้าเทียบกับลิงนะครับ และขอบคุณแป้งจากประเทศปังย่าครับ แลตามองปะหน้ามิหน้ามองเมียง แป้งชั้นดีทำให้ผิวดูเนียน เนียนยิ่งกว่าผีมาหลอกอีกนะครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดย ประกันชีวิตจากลูกให้แม่ แพ็กเกจวันเฉลิมโอเคป่ะ ถึงแม่จะทำตัวแย่ แต่ยังไงก็แม่แกนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวดูเรื่องผมฮะเรื่องผมวันนี้เนี่ยจะกึ่งอิงอิงวิทยาศาสตร์นิดหนึ่งเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับมนุษย์เนี่ยกับผีเนี่ยมันก็อยู่ปนกันนี่แหละ แต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยมองไม่เห็นนะครับด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยบอกว่าวิญญาณเนี่ยก็คือพลังงานนี่เองนะครับเวลาที่เราเสียชีวิตไปพลังงานนั้นเนี่ยก็จะออกมาแต่ไม่ได้หายไปนะ ก็จะวนเวียนอยู่รอบๆ กล้องนี้นะครับมีการตั้งแล้วก็ถ่ายแล้วก็ติดพลังงานที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่บางทีเราเรียกว่าผีนี่แหละนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะพร้อมนะฮะไปนะครับ
คลิปทางบ้านคลิปนี้เป็นคลิปที่นักเรียนถ่ายได้โดยบังเอิญ ในขณะที่พักกลางวัน ไปดูกันครับว่าพวกเขาจะเจออะไร
เห็นไหมฮะ
นักเรียนที่นั่งอยู่ด้านล่าง กลับไม่มีศีรษะ ซึ่งเมื่อถ่ายจากมุมสูง หากนักเรียนคนนั้นนั่งก้ม ก็จะต้องเห็นผมบางส่วนอย่างแน่นอน
ดีฐานคอเนี่ยไม่มีกรีดเห็นไหม
เฮ้ยเออจริงว่ะ
ไม่มีฐานคอ
เฮ้ยทำไมไม่มีหัวไอ้นี่มีหัว
เห็นไหม
อยากจะบอกว่าเห็นแล้วถึงขั้นอาจจะแบบว่าหลอนไปจนคืนนี้นะนอนไม่หลับเลยก็ได้
เห็นไหมฮะ
อยากจะบอกว่าเห็นแล้วถึงขั้นอาจจะแบบว่าหลอนไปจนคืนนี้นะนอนไม่หลับเลยก็ได้
เป็นยังไง
คือถามว่าเป็นยังไงเนี่ยพี่ก็ตกใจเห็นแล้วน่ากลัว
นี่แหละฮะ
กระต่ายมาแล้วครับ
อะไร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 
อะไรนักหนาพี่ป๋องโอ้
โอ้โห ขนลุกแล้วขนลุกอีก
ลุกเลยขนลุกเลย ขนลุกจริงๆเลย
จริงจริงจริงคือเรื่องมันน่ากลัวจริง
โอ้น่ากลัวนะไม่น่ากลัวนะ
แบบน่ากลัวมากอะ